สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกไม้ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายน่ารักทำง่ายนะคะ นี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ เราจะทำด้านหลังนะคะ ไว้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ ตัวนี้ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ มาลักษณะนี้นะคะ มีสองขนาดลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา สี่เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ดึงออกมากว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็สามารถนำเหรียญนะคะ มาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆสอดขึ้นมาช่องด้านบนตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ดึงค่ะ ด้านซ้ายมือเพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้ ด้านบนสอดลงมาด้านล่างนะคะ ด้านขวามือเพื่อนๆก็สอดนะคะ พอเราสอดครบแล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะมาทำมุมของตัวดอกนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ตรงนี้ เราก็จะทำนะคะ เส้นด้านบนนะคะ เส้นยาวด้านบน ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆดึงรวมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ดึงกระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้สอดช่องตรงนี้เลย เหมือนเดิมนะคะ ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนๆไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งสี่เส้นเลย จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ได้มุมลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะจับลักษณะนี้นะคะ เราจะนำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ ตรงนี้พับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ลงมาค่ะ จะนำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ ตรงนี้เลย สอดด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ ปลายริบบิ้นจะชนกับมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ หมุนริบบิ้นมา พับเส้นด้านบนลงมาค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สามเพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้พับลงมานะคะ แล้วก็นำริบบิ้นเส้นสั้นสอดนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้สีของริบบิ้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ หมุนเกสรกันเลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมานะคะ ซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองนะคะ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เพื่อนๆก็จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ จับลักษณะนี้เลย เราจะพับริบบิ้นนะคะ สามเส้นด้านในตรงนี้นะคะ ลงมาค่ะ เส้นนี้เราจะยังไม่ทำอะไรนะคะ เส้นนี้เราจะปล่อยไว้เลยนะคะ จับแบบนี้ค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมาค่ะ พับนะคะ จับให้ถนัดค่ะ พับลงมาแบบนี้ไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ปล่อยได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ปล่อยได้เลยนะคะ แบบนี้ เราจะทำเส้นด้านบนค่ะ สองเส้นคู่ด้านบนตรงนี้ เราจะทำเส้นสั้นด้านในก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ ช่องที่สอดจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้ามตรงนี้มานะคะ ข้ามหนึ่ง สอง มาสอดตรงนี้ ข้ามมุมนี้มาสอดมุมนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้น ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่อยๆดึงค่ะ อย่าไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปกลีบที่สองนะคะ แบบนี้ กลีบที่สอง พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลย โค้งตามกันมาเลยนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบที่หนึ่งค่ะ สอดใต้กลีบที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ สอดใต้กลีบตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันได้นะคะ ถ้าสอดยากนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ แบบนี้ค่ะ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่สอง เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ เส้นที่ยังไม่ได้ทำเพื่อนๆก็จับไว้นะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดค่ะ ลักษณะนี้เลย คู่ที่สองปล่อยออกมานะคะ ทำเส้นสั้นด้านในค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ สอดถัดจากคู่ที่หนึ่งเลยนะคะ มุมนี้เลยนะคะ สอดมุมนี้เลย ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็สอดนะคะ ไปตามแนวริบบิ้นนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ กลีบตรงนี้เขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆค่ะ กลีบที่สองตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปที่เดิมนะคะ แต่ใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ คู่ที่สามเพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยจับให้ถนัดค่ะ ทำเส้นสั้นด้านในตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สอดมุมนี้เลยนะคะ ถัดจากคู่ที่สองนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ค่อยๆสอดค่ะ ตรงนี้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ กลีบเขาจะยับง่ายนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงค่ะ กลีบที่สองพับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ คู่ที่สี่นะคะ ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้เลย ทำเส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดนะคะ มุมนี้เลย มุมนี้นะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำกลีบที่สองนะคะ โค้งริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบที่หนึ่งค่ะ ใช้แหนบช่วยดันออกมานะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ไล่ดึงจัดกลีบค่ะ ถ้าเราดึงแน่นไปเราก็ดันออกมาได้นะคะ กลีบแรกนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ดันกลีบจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะแล้วก็พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ให้ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นสองเส้นคู่ตรงนี้ค่ะ ทั้งสี่คู่นะคะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้เลยตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ สองเส้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะแบบนี้เลย เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ สอดริบบิ้นเก็บตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆต้องใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดด้วยนะคะ เหรียญเราก็จะได้ไม่หลุดนะคะ จะติดเทปใสนะคะ ไว้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ สามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบง่ายสวยๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ